สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับวันพฤหัสนะครับ ก็เป็นผลงานการจัดของทีมงานเพชรยินดีนะครับ จัดที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับศึกเพชรยินดีถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 6 โมงหลังเคารพธงชาติเป็นต้นไปนะครับ วันนี้มีมวยต่างศึกต่างสายด้วยคู่เอกนะครับ ทางด้านไอ้เจ้าราชันสมสำนึกเนี่ยไปเยือนมั่งนะครับ ไปเยือนเพชรยินดีมั่งหลังจากที่เพชรยินดีก็มาเยือนที่ช่อง 7หลายไฟต์แล้วนะครับอ่ะมาดูกันวันนี้ผมคัดมาเรียบร้อย 3 รายจัดมาให้แล้วนะครับ จะมีใครบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงนะครับมวย 22 ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มาลุยกันครับโปรแกรมนะครับ ก็คู่ที่จะให้ไปคู่ที่ 2 ของรายการเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่นะครับคู่ที่2นั่นก็คือทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วนะครับจะเจอกับนักชกชาวญี่ปุ่นไอ้เจ้าโคชิววันชัย 104 ปอนด์เท่ากัน ยอดกุมารเนี่ยมา 106.4 ลด 2.4 ลดเยอะมาก ส่วนนั้นโคชิเนี่ยนะครับที่ใหญ่กว่าเนี่ยนะครับมา 104.1 ลดจุด1เท่านั้นเองนะครับเลทเปิดตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ทางด้านไอ้เจ้าโคชินะครับนักชกชาวญี่ปุ่นเป็นต่อ 19นะครับอย่างที่บอกไปนะครับโคชิใหญ่กว่าลอยกว่านะครับใหญ่กว่าลอยกว่าชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักสบายๆด้วยนะครับพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้นะครับทางด้านเจ้ายอดกุมารรถสวยเจใส่ผิวก่อนกุมารทองสันติอุบลตัวเดียวกันคนจากอุบลนะครับซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจตอายุ 22 ปีนะครับก็มวยจังหวะมือครบเครื่องนะครับดักเสียบดักแทงนะครับไล่แขนนะครับเก๋าเกมกระดูกการผ่านมวย ความเป็นมวยเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่วันนี้ลดเยอะนะครับแล้วต่อยเร็วด้วย ช่วงหลังก็มีแพ้คะแนนชนะคะแนนภูผา แพ้คะแนนเพชรพนัส2ไฟต์ติดเลย ส่วนทางด้านเจ้าโคชิววันชัยนะครับนักชกชาวญี่ปุ่น ความเป็นมวยเสียเปรียบอยู่แล้ว น้อยกว่านะครับมาเก็บตัวอยู่นอนนาคศิลป์อายุ 15 เท่านั้นเองนะครับน้ำหนักปล่อย 51 น้ำหนักปล่อยก็น้อยกว่านะครับแต่ใหญ่กว่าฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยดีนะครับมีลูกขวางหน้าดันแทงดีหลากหลายนะครับช่วงหลังก็มีชนะคะแนนขุนเดชชนะกิติภพแล้วก็แพ้คะแนนบ้างไฟโก้ ส่วนตัวผมมองว่าช่วงหลังเนี่ยนักชกชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาต่อยไม่ว่าจะเป็นสายศึกไหนเนี่ยดูดีขึ้นดูเก่งขึ้น ชาวต่างชาติทุกคนเลยดีกว่านะครับดูดีขึ้นดูเก่งขึ้นนะครับแล้วโคชิเนี่ยก็มาต่อยหลายครั้งแล้วนะครับอ่ะส่วนตัวผมไปที่โคชิแล้วกันเพราะว่ามันลดไม่เยอะนะครับไอ้เจ้า ทางด้านยอดกุมารมันลดเยอะมากอะนะครับกลัวไม่ฟื้นนะครับไปกันที่คู่รองรายการครับเพชรชลธารกออดิศักดิ์นะครับช่วงหลังแพ้ตลอด เจอกับขวัญนิรันดร์ดับนิ่ม น้ำจิ้มดับรันสารคามที่ช่วงหลังสวนทางกันเลยฟอร์มสดฟอร์มแรงมาก พิกัดชกต่อกันปอนด์128 กับ 129 นะครับเพชรชลธารเนี่ยมา 130.4 ลด 2.4 ส่วนทางด้านขวัญนิรันดร์นะครับมา 130.9 นะครับก็ลดไป 1.9 นะครับลดไป 1.9 นะครับโดยที่ คู่นี้เนี่ยนะครับเรทเปิดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านในเจ้าเพชรชลธารนะครับต่อ 5-4 นะครับต่อไม่เยอะเพราะว่าอาจจะลดเยอะด้วยแหละนะครับรูปร่างเนื้อตัวนะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยก็ว่าได้นะครับโดยที่พื้นเพฟอร์มหลังนะครับทางด้านเจ้าเพชรชลธารเนี่ยมวยจากกระบี่นะครับก็ ซ้อมอยู่กอเดศักดิ์นะครับอายุ18เองนะครับมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับชวนทะเลาะจับนายปั้มรัดฟตีดีนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยแพ้ฉลามดำแพ้นอกเพชรโทแพ้นอกเพชรน้ำหนึ่งส่วนไอ้เจ้าขวัญนิรันดร์นะครับมวยจากโคราชนะครับแต่ก็ไปซ้อมดาบรันสารคามอายุ19เองนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับ เตะขวาต่อยขวาดีล็อกรัดมาตีดีชนะน็อกอินซีขาวชนะคะแนนไอ้เจ้านี้ชาวมา2ไฟฟอร์มสวนทางกันเลยส่วนตัวผมไปที่ทางด้านไอ้เจ้าเพชรชลธารแล้วกันคิดว่าทีต่อทีดีกว่าแล้วก็น่าจะฟื้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะแจ้งเกิดได้ในไฟนี้แหละนะครับมาถึงคู่เอกนำรายการครับต่างศึกต่างสายครับแม้ว่าเมื่อก่อนจะเคยอยู่ในสายในศึกเดียวกันก็ตามแต่ตอนนี้อยู่คนละศึกคนละสายกันแล้วนะครับราชันสอสมนึกครับเจอกับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์116ปอนด์เท่ากันราชันเนี่ย 116.9 ลด 0.9 ส่วนเพชรมาลัยเนี่ย 117.4 ลด 1.4 น้ำหนักนี้เนี่ยต้องบอกว่าราชันเนี่ยไม่ได้เปรียบนะเพราะว่าต่อยประมาณสัก112 113นั้นต่อยได้นะครับเรทเปิดอยู่ที่ราชันนะครับมวยจากสายศึกเกียรติเพชรตั้งต่อก่อน 3-2 ตัวใหญ่กว่าสูงกว่านะครับช่วงหลังเนี่ยไปแพ้นอกขุนศึกนะครับที่วันมาแพ้คะแนนมหาหินที่วันเช่นเดียวกันแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้าขุนศึกที่วันมานะครับต่อยวันหมดเลยส่วนทางด้านเจ้าเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ มวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับเสมอเพชรบึงการนะครับชนะเพชรสุวรรณแล้วก็แพ้คะแนนเหนือพยัคฆ์นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่ราชันมากกว่ามีหมัดมีศอกค่อนข้างที่อันตรายกว่านะครับเดี๋ยวสรุปให้นะครับ3รายที่ให้กันเนี่ยนะครับก็จะมีท่านโคชิเพชรชลธารและก็ราชันนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ